คำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดมหาสารคามเพิ่มเติม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ ให้ปิดสถานที่ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ ร้านเกม ตู้เกม ร้านอินเทอร์เน็ต ร้านสนุกเกอร์ บิลเลียด โรงมหรสพ โรงภาพยนตร์ สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส ที่เปิดบริการในห้องแอร์สถานที่ใช้เครื่องเล่นในลักษณะเป่าลม บ้านลม บ้านบอล หรือเครื่องเล่นอื่นๆที่มีลักษณะเดียวกันที่เป็นการติดตั้งแบบชั่วคราว ให้สถานศึกษาทุกสังกัดทุกประเภท รวมทั้งสถาบันกวดวิชา สถานที่เรียนพิเศษ งดกิจกรรมการเรียนการสอนที่โรงเรียน หรืออาคารสถานที่ของสถานศึกษาทุกประเภทแบบออนไซต์ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ให้จัดการเรียนการสอนผ่านระบบสื่อสารช่องทางหลัก ออนแอร์ ระบบอินเทอร์เน็ต ออนไลน์ แอปพลิเคชัน on demand หรือศึกษาเองที่บ้านโดยหนังสือเรียน และแบบฝึกหัด ให้ปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียน และสถานรับเลี้ยงเด็กทุกแห่งทุกสังกัด ทั้งภาครัฐและเอกชน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้ามการรวมกลุ่ม ทำกิจกรรมทางสังคม ที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ การประกอบอาชีพ หรือกิจกรรมตามประเพณีร่วมกัน มากกว่า ห้า คน เพื่อจัดกิจกรรมเลี้ยงสังสรรค์ หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่สาธารณะ หรือเคหสถานของตนเองหรือผู้อื่นร้านค้า ร้านขายของชำ หรือสถานที่ในลักษณะเดียวกันในชุมชน หมู่บ้าน ที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ภายในบริเวณร้านที่จำหน่าย ขอความร่วมมือประชาชนงดรับประทานอาหารร่วมกันในห้วงเวลานี้ เว้นแต่ภายในครอบครัวมาตรการเกี่ยวกับการเดินทางเข้าในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามกรณีผู้ติดเชื้อจากพื้นที่จังหวัดอื่น ให้ดำเนินการดังนี้ ประสานการเดินทางล่วงหน้ากับศูนย์ประสานงานรับผู้ป่วยไว้รักษาจังหวัดมหาสารคามระดับจังหวัดหรือระดับอำเภอ หรือโรงพยาบาลในพื้นที่ เมื่อได้รับลงทะเบียนและนัดหมายจากเจ้าหน้าที่ จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด เมื่อเดินทางถึงพื้นที่ต้องรายงานตัวตามสถานที่ที่นัดหมาย หรือโรงพยาบาลในพื้นที่ พร้อมแสดงหลักฐานการตรวจและเอกสารที่เกี่ยวข้อง และให้โรงพยาบาลประเมินการรักษาพยาบาล ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำให้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย ตามการประเมินของเจ้าหน้าที่นอกจากมาตรการที่เพิ่มเติมดังกล่าว ให้เป็นไปตามคำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกประการ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม